มาดูต่อนะครับอ่า ที่เมื่อกี้ยังค้างเอาไว้ในส่วนฎีกาที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหกทับสองห้าห้าหนึ่ง ยังค้างเอาไว้ ถามว่าส่งจดหมายจดหมายตกระหว่างทางอาจถือเป็นพยายามแจ้งความเท็จนะครับอย่าลืม แต่ สมมุติฝรั่งเข้าใจ ว่าตำรวจ ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องจึงแจ้งความเท็จเป็นภาษาอังกฤษ ถามว่า แบบนี้เนี่ยข้อสอบมันจะออกมาประมาณนี้ให้เราวินิจฉัยแล้ว ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะฮะเอาจริงๆมันไม่ง่ายนะเพราะมันครบองค์ประกอบหมดเรื่องนี้ครบองค์ประกอบหมดภาษาอังกฤษแม้คุณจะแจ้งมาเป็นภาษาฝรั่งก็เถอะ นะฮะ แต่ในเมื่อภาษาฝรั่งนั้นเป็นความเท็จถามว่าครบองค์ประกอบภายนอกไหมครบ ครบนะครับ แต่ถามว่าฝรั่งคนนี้มีเจตนาจะแจ้งความเท็จไหม ไม่มีเจตนา กรณีที่ฝรั่งเข้าใจว่าตำรวจฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องแล้วเอาความเท็จมาแจ้ง การกระทำไม่เป็นความผิดฐานแจ้งความเท็จเพราะขาดเจตนา จำไว้นะครับ แต่ถามว่าองค์ประกอบภายนอกไหมครบ กลับกันเลยทีนี้ กลับกันเลยทีเนี้ย กลับกันว่าถ้าฝรั่งคิดว่าตำรวจไทย เข้าใจภาษาอังกฤษ เลยแจ้งความเท็จแต่จริงๆตำรวจคนนี้ไม่เข้าใจภาษาเลย เมื่อไม่เข้าใจภาษาถามว่า ฝรั่งคนนี้มีเจตนา ที่จะแจ้งความเท็จไหมมี ครบองค์ประกอบภายนอกไหมครบ มีการกระทำไหมมี แต่ผลเกิดขึ้นไหมก็ในเมื่อตำรวจไม่เข้าใจภาษา ก็เท่ากับว่าตำรวจยังไม่ทราบข้อความนั่นเองจึงเป็นพยายามแจ้งความเท็จ เคสนี้เป็นพยายามแจ้งความเท็จนะฮะอ่า อย่าลืมนะครับ อ่านี่เฉลยให้ เคสแรก นะฮะ เข้าใจว่าตำรวจ ไม่เข้าใจภาษา ถือว่าขาดเจตนา แต่ถ้ารู้เข้าถ้าเข้าใจว่าตำรวจเข้าใจภาษาแล้วไปแจ้งความเท็จแต่จริงๆตำรวจไม่เข้าใจภาษา ถือว่าพยายามแจ้งความเท็จ อ่า นะครับ นี่คือหลักที่น่าสนใจ อ่ะต่อไปเรามาดูฎีกาที่ผมบอกว่าเอาน้ำกรดเข้มข้นนะครับมีปริมาณมากสาดใส่ผู้อื่น นะฮะฎีกาที่ เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด เพิ่งตัดสินออกมาใหม่ล่าสุดก่อนหน้านั้นมันมีฎีกาปีห้าห้า เคยตัดสินเรื่องน้ำกรดมาแล้วแล้วก็ออกเป็นข้อสอบเนแล้ว นะฮะแต่ก็ให้ดูไว้หน่อยนะฮะในฎีกาปีห้าห้าที่เคยเอาไปไปออกเป็นข้อสอบในนั้นมีการดัดแปลงข้อเท็จจริงนะฮะอ่าแล้วเอาไปออก ฎีกาตัวนี้ จำเลยที่หนึ่ง เอาน้ำกรดที่มีปริมาณเข้มข้นมากแล้วมีจำนวนปริมาณน้ำกรดมากมาสาดใส่โจทก์ร่วมทั้งสาม ถือว่ามีเจตนาฆ่า ไตร่ตรองไว้ก่อนหรือไม่ต้องแล้วแต่ข้อเท็จจริงนะครับ อ่า ในเรื่องนี้ น้ำกรดที่จำเลยที่หนึ่งนำมาสาดใส่โจทก์ร่วมทั้งสาม นอกจากจะมีความเข้มข้นแล้วยังมีปริมาณมากด้วยอาขีดเส้นใต้ผมอาผมขีดไปให้แล้วนะครับ ทำให้โจทก์ร่วมที่หนึ่งมีบาดแผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย จำเลยที่หนึ่งย่อมเล็งเห็นผลอ่าถือเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล แปลกนะฮะ แปลกนะจริงๆมันเหมือนประสงค์ต่อผลเลยนะ เพราะถ้าใช้ปืนจ้องเล็งยิงอย่างนี้เป็นประสงค์ต่อผลแต่เอาน้ำกรดสาดใส่ศาลมองว่าเป็นเล็งเห็นผล อ่ะก็จำคำที่ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยนะครับว่ามันเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล นะฮะ ว่าการกระทำของตนกับพวกเป็นเหตุให้โจทก์ร่วมทั้งสามถึงแก่ความตายได้การที่จำเลยที่หนึ่งกับพวกเตรียมน้ำกรดมาเพื่อสาดใส่โจทก์ร่วมทั้งสามฮะเห็นไหม เตรียมมาก่อนแสดงว่าไตร่ตรองแล้วนะครับอ่า ผิดสองแปดเก้าทั้งสี่แล้วนะครับถ้าถึงแต่ความตายแต่เรื่องนี้ไม่ตายจึงเป็นการกระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจำเลยที่หนึ่งจึงมีความผิดฐานพยายามฆ่าโจทก์ร่วมทั้งสามโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตามมาตราสองแปดเก้าอนุสี่ประกอบแปดสิบอ่า ฎีกาเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงเหมือนกับฎีกาปีห้าห้า ซึ่งเคยถูกนำไปออกข้อสอบในสมัย ที่หกสิบเจ็ดนั่นแหละ ภาคหนึ่งทับหกสิบเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพิ่งออกไปแต่มีการดัดแปลงข้อเท็จจริง คือเอาน้ำกรดจำนวนน้อยไปสาด นะฮะเป็นการดัดแปลงข้อเท็จจริงในฎีกาเห็นไหมฮะซึ่งถ้าเราไม่หลักเราไม่แม่นเราก็จะตอบตามฎีกาเพราะในฎีกาเนี่ยเอาน้ำกรดปริมาณมากเหมือน เคสฎีกาตัวนี้ไปสาดซึ่งเรื่องนั้นศาลมองว่าเป็นเจตนาฆ่า นะฮะจริงๆเรื่องนี้ต้องถือว่ามีความผิดฐานพยายามฆ่าโดยทรมานด้วย อ่าแต่สงสัยอัยการท่านไม่ได้ฟ้องมาเพราะการเอาน้ำกรดสาด จำเลยต้องประสงค์จะให้ผู้เสียหายได้รับความเจ็บปวดทรมาน ถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าฎีกาตัวนี้ออกมาอีกนะฮะ ให้ตอบมาตราสองแปดเก้าอนุห้าด้วย ฎีกาเนี่ยบางทีที่ตัดสินออกมาแค่นี้เพราะบางทีอัยการท่านไม่ได้ฟ้องในข้อหานี้มาด้วย นะฮะ ซึ่งศาลก็อยู่ในบังคับตามวิทยามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคแรกถูกไหมฮะจะไปพิพากษาเกินคำขอไม่ได้แต่จริงๆข้อกฎหมายเนี่ยเข้า แล้วในฎีกาปีห้าห้าเนี่ยอัยการท่านฟ้อง ผมบอกแค่นี้เลยในฎีกาปีห้าห้ามันมีอยู่ ผมมีตำราอยู่อยู่ข้างหลัง ในฎีกาปีห้าห้าเนี่ย ศาลฎีกาตัดสินว่าเป็นการฆ่าโดย ทรมานด้วยนะครับ อ่า ชัดเลย แต่ถ้าเป็นการเอาน้ำกรดปริมาณเข้มข้นน้อยก็อย่างที่บอกว่าคงจะมีเจตนาแค่เพียงทำร้าย เมื่อการทำร้ายนั้นเป็นการตระเตรียมไตร่ตรองมาไว้ก่อน แสดงว่ามันเข้าเหตุฉกรรจ์แล้วใช่ไหมถ้าเป็นเรื่องเจตนาทำร้าย อ่า โดยมันเข้าเหตุฉกรรจ์ ไม่ว่าอนุใดอนุหนึ่งในมาตราสองแปดเก้าอนุหนึ่งถึงแปด นะฮะ ให้ตอบว่าเป็นความผิดตามมาตราสองเก้าหก อ่า อันนี้กรณีที่ผลมันไม่เกิดถึงสาหัส แต่ถ้ามีเจตนาทำร้าย แล้วผลมันเกิดเป็นสาหัสตามมาตราสองเก้าเจ็ด เช่นเอาน้ำกรดไปสาดเขาแล้วเขาต้องรักษาตัวเกินกว่ายี่สิบวันมันเข้าสองเก้าเจ็ดอนุแปดถูกไหมฮะอ่าแต่เมื่อเป็นการกระทำโดยไตร่ตรอง คือเตรียมน้ำกรดมาก่อนโดยไตร่ตรอง ถือว่ามันเข้าเหตุฉกรรจ์ไหมเข้า แล้วเป็นการกระทำแสบไหมปวดแสบปวดร้อนไหมแสบ เข้าอนุห้าไหมเข้า แล้วผลมันเกิดเป็นสาหัสเพราะผู้เสียหายต้อง รักษาตัวเกินกว่ายี่สิบวัน ถ้าเป็นสาหัสให้ปรับเข้าสองเก้าแปดอย่าลืมประเด็นเรื่องทำร้ายร่างกายนะฮะ อ่าอย่าลืมนะครับ อย่าตอบแค่สองเก้าห้านะฮะ อ่า ถ้ามีการไตร่ตรองไว้ก่อนอะไรเงี้ย ปรับเข้าสองเก้าหกทันที ไตร่ตรองไว้ก่อนไม่ว่า เข้าเป็นผลสาหัสด้วยปรับเข้าสองเก้าแปด ไม่ใช่สองเก้าเจ็ดนะฮะสองเก้าแปด อ่า เนี่ยประเด็นยิบย่อยเขาเรียกประเด็นยิบย่อยเก็บให้หมดนะครับ อ่า ฎีกาต่อไปครับ ฎีกานี้น่าสนใจ ใช้คำว่าเก่งไว้เลย มีฎีกาถ้าตัวไหนที่ฎีกาว่าเก่งก็คือคือคือผมชอบมากน่าออกข้อสอบมากเนื่องจากว่าหนึ่งเป็นฎีกาใหม่ สองยังไม่เคยออกข้อสอบสามประเด็นน่าสนใจมาก ฎีกานี้นะฮะ หนึ่งสามถึงหนึ่งสามทับสองห้าห้าหก อ่า ดังอยู่พักหนึ่งช่วงนั้นตอนที่เพิ่งออกมาใหม่ๆงงกันว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นไตร่ตรอง จำเลยที่หนึ่งขับรถจักรยานยนต์โดยมีจำเลยที่สองนั่งซ้อนท้ายไปยังบ้านที่เกิดเหตุพร้อมกับวอแหวน แล้วจำเลยที่สองเรียกชื่อเล่นของนอหนูว่าปู กะจะไปฆ่านายนายปูนายนอหนูนี่แหละ รู้สึกว่าชื่อนายนายอะไร ผมจำไม่ได้นะฮะแต่ชื่อเล่นว่าปู ไอ้ทั้งสามคนเนี้ยจำไอ้นายวอแหวนคนยิงเนี่ยรู้สึกว่ายังจับไม่ได้อัยการท่านเลยฟ้องมาด้วยไม่ได้ ก็จับได้แค่จำเลยที่หนึ่งกับสองซึ่งเป็นตัวการร่วมนะครับ ก็ฟ้องมาสองคนแต่คนยิงจริงๆคือไอ้นายวอแหวน นะฮะ เรียกปอไอ้เรียกนอหนู เตรียมปืนมาจะฆ่านะเตรียมปืนมาแน่นอน ทั้งสามคนนี้ เอาแค่ตรงนี้ก่อนผิดอะไรบ้างแล้ว ก่อนจะไปถึงประเด็นหลัก เอาแค่นี้เตรียมปืนเข้ามาแล้วนะจะมาฆ่านายนอหนู ขับรถมาด้วย อ่า ตัดข้อเท็จจริงทิ้งแค่นี้ก่อน ประเด็นที่ต้องตอบแล้วแน่ๆคืออะไรฮะ แค่ขับรถมานะ มีอาวุธปืน ร่วมกันครอบครองด้วยนะครับ ทั้งสามคนนี่ถือว่าร่วมกันครอบครองอาวุธปืนผิดสามเจ็ดหนึ่งประกอบแปดสามหมด เพราะต้องถือว่าวอแหวน รู้ว่านายวอแหวนมีปืนนะ แม้ไอ้ปืนพกอยู่ที่ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวคนที่ยิงคือนายวอแหวนแต่จำเลยที่หนึ่งที่สองมันต้องรู้ เพราะเป็นการวางแผนมาจะมาฆ่านายปูนายวนายนอหนูคนนี้ ใช่ไหมฮะทุกคนจึงร่วมมีเจตนาร่วมที่จะครอบครองอาวุธปืนกระบอกนี้หมด อ่านี่ประเด็นแรกที่ต้องตอบเลยนะฮะ สามเจ็ดหนึ่งประกอบแปดสาม อ่าประเด็นต่อมาคือ ไตร่ตรองไว้ก่อน ฆ่าหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่อย่าลืมเรื่องไตร่ตรองเลยนะ อ่าจะถึงฆ่าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นที่ถ้าตัดข้อเท็จจริงแค่นี้นะฮะสิ่งที่ต้องโน้ตไว้ข้างๆแล้วสามเจ็ดหนึ่งบวกแปดสามมึงผิดละอ่าไอ้สามคนนี้ผิดละ ที่แน่ๆคือกาเตรียมมาฆ่าด้วยอ่ะไตร่ตรองแล้วแต่เดี๋ยวถึงฆ่าหรือเปล่าค่อยว่ากันอ่านข้อสอบต่อไป ขับรถมาจอดในบ้าน ขับมาจอดในบ้านเพื่อจะมาฆ่าคน บุกรุกไหม บุกรุกเห็นไหมฮะ แค่คำคำเดียวในคำถามในข้อสอบขับรถเข้ามาจอดในบ้าน เจตนาจะมาฆ่าคนเห็นไหมฮะบุกรุกแล้วนะ อย่าลืมเรื่องประเด็นบุกรุกด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเข้าเหตุฉกรรจ์ บุกรุกตามอะไรมาตราสามหกสองประกอบอะไรครับสามหกห้าเพราะมีอาวุธปืนมาด้วยแถมร่วมกระทำความผิดตั้งแต่สามคนขึ้นไปเห็นไหมฮะ ไล่เป็นสเต็ปดูฎีกาตัวเดียวเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าเราตอบจริงๆมัน หลายมาตรานะครับ เห็นไหมฮะบุกรุกนะนะมีเหตุการณ์ด้วยนะฮะ ข้อเท็จจริงมันไม่ปรากฏว่าเป็นเวลากลางคืนไหมถ้ากลางคืนด้วยก็ปรับเข้าสามหกห้าด้วยอนุหนึ่งด้วย อนุหนึ่งอนุสามนี่แหละนะฮะอ่าอนุสาม แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ปรากฏแต่ผิดแน่ๆคือหนึ่งมีอาวุธแล้วถูกปะแล้วร่วมกันกระทำความผิดทั้งสามคนแล้วร่วมกันบุกรุกแล้วอ่า เห็นไหมฮะ ประเด็นก็เรียกประเด็นที่มันซ่อนอยู่ในข้อสอบ ซ่อนอยู่ในคำถามซึ่งบางทีบางท่านหลงลืม ถูกไหมฮะลืมตอบแต่ไปตอบแค่ฆ่าหรือไม่ฆ่า ต่อไปครับอ่า เมื่อผู้ตายตะโกนมาบอกมาว่านายปูไม่อยู่ อ่า ไอ้วอแหวนก็เลยซัดเลยยิงยิงเข้าไปเลย ยิงปืนเข้าไปในบ้าน ฎีกาทุกท่านอ่านมาหมดแล้วว่าเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลทันที นะฮะ ยิงปืนเข้าไปในบ้านเรื่องนี้ยิงปืนเข้าไปที่ประตู เป็นเล็งเห็นผลทันที เจตนาฆ่าประเภทเล็งเห็นผลทันที อ่า แล้วไปถูกผู้ตายถึงแก่ความตาย อืม ประเด็นคือ ที่วอแหวนยิงเข้าไปนั่นน่ะเป็นไตร่ตรองหรือเปล่า ศาลฎีกาบอกว่า เจตนาไตร่ตรองในเริ่มต้นที่ตั้งใจจะมาฆ่านายนอหนูโดยไตร่ตรองนั่นน่ะมันหมดสิ้นไปตั้งแต่ตอนที่ ผู้ตายตะโกนว่า นอไม่ปูไม่อยู่แล้ว การยิงเข้าไปจึงเป็นเจตนาที่เกิดขึ้นใหม่โดยเล็งเห็นผล นะครับเพราะฉะนั้นการฆ่าตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่เราต้องตอบเหตุผลตรงนี้เข้าไปในคำตอบของเราด้วยว่าที่ไม่เป็นไตร่ตรองเพราะอะไร หากเราเขียนแค่ว่าการที่นายนอหนูยิงปืนเข้าไปในบ้านถือเป็นเจตนาฆ่าผู้ตายโดยเล็งเห็นผล ถ้าตอบแค่นี้คะแนนจะไม่ดี ต้องตอบด้วยว่าแต่ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองเพราะเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองในตอนแรกนั้นมันหมดสิ้นไปแล้ว เข้าใจไหมฮะถ้าเขียนได้อย่างนี้นะคะแนนจะขึ้นปื๊ดเลย อ่า ที่สำคัญในเรื่องนี้คือ ศาลฎีกาเอามาตราหกสิบเอ็ด มาปรับด้วยว่า จะอ้างว่าไม่มีเจตนาฆ่าผู้ตายไม่ได้ และเคสนี้จำเลยทั้งสามไอ้จำเลยทั้งสอง ไม่ต้องรับผิด ในเจตนาที่ตั้งใจจะมาฆ่านายปูเพราะมันโอนไปยังผู้ตายหมดแล้ว จริงๆแล้วที่เมื่อ เมื่อนะฮะในความคิดผมนะเมื่อผู้ตายเนี่ยตะโกนออกมาแล้วว่าปูไม่อยู่ จริงๆแล้วจะหาว่าเขาสำคัญผิดในตัวบุคคลอีกเนี่ยมันไม่น่าจะได้ ถูกไหมฮะสังเกตดีไหมสังเกตดูดีดีกาดีๆนะฮะ ไอ้วอแหวนยิงปั้งเข้าไปเลย ความจริงไม่สมควรเอามาตราหกสิบเอ็ดมาปรับ นะฮะถือเป็นเจตนาฆ่าผู้ตายโดยเล็งเห็นผลไปเลยความจริงอะนะฮะ แต่ศาลท่านคงจะมองว่า จำเลยทั้งสองกับนายวอแหวนไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าที่ผู้ตายตะโกนมาว่าปูไม่อยู่นะเป็นความจริงก็เลยยิงเข้าไปเข้าใจไหมฮะศาลเลยเอาเหตุผลนี้มาจับว่าเอามาตราหกสิบเอ็ดมาปรับซะ เข้าใจไหมฮะก็เลยไม่ลงโทษจำเลยทั้งสองเนี่ยในความผิดฐานพยายามฆ่านายปูโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอีกกระทงหนึ่งไม่ได้ลงโทษอ่า เพราะถ้าไม่เอามาตราหกสิบเอ็ดมาปรับเนี่ยต้องลงโทษด้วยนะฮะเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเอามาตราหกสิบเอ็ดมาปรับแล้วต้องถือว่าเจตนาฆ่าดังกล่าวที่มีต่อนาย นายปูนั่นน่ะมันโอนไปยังผู้ตายหมดแล้วนั่นเองเข้าใจไหมครับอ่า ศาลคงมองว่าจำเลยที่ทั้งสองกับนายวอแหวนไม่เชื่อ ว่านายปูไม่อยู่ ก็เลยปรับเป็นว่าเป็นการยิงโดยสำคัญผิดในตัวบุคคลซะเข้าใจไหมฮะ อ่าแต่ถ้าข้อเท็จจริงมันชัดหากฎีกานี้มีการออกเป็นข้อสอบ ดัดแปลงมาเลยนะครับว่า จำเลยทั้งสามเชื่อ ว่าไอ้ปูไม่อยู่และยังยิงปืนเข้าไปในบ้านถือเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล ต่อผู้ตายไม่ต้องเอามาตราหกสิบเอ็ดมาปรับเพราะรู้อยู่แล้วว่า ไอ้ปูไม่อยู่ ไม่มีทางที่จะสำคัญผิดในตัวบุคคลได้ถูกไหมฮะ อ่า แต่ถามว่าเคสนี้เนี่ย มันต้องรับผิดกับนายนายนายปูหรือไม่คำตอบคือยังไม่ต้องรับผิด เพราะยังไม่ถึงขั้นลงมือนั่นเองเข้าใจไหมฮะอ่าแต่ถ้าเป็นเรื่องพลาดจะอีกเรื่องหนึ่งถ้าไอ้ปูอยู่ในบ้าน อ่า จะยิงไอ้ปูแล้วพลาดไปถูกผู้ตายอันนี้แหละรับผิดทั้งสองคนเลยเข้าใจไหมครับอ่า ถ้าฎีกาตัวนี้เอาออกมาดัดแปลงนะฮะดัดแปลงเป็นข้อสอบนะให้ตอบอย่างนี้ นะครับ อ่ะ ฎีกาที่สำคัญต่อไปอีกเรื่องหนึ่งคือ ถ้าเจตนาในตอนนี้ฎีกาตัวนี้เก่งไปด้วยนะครับ เจ็ดศูนย์สามสี่ทับสองห้าห้าสี่ เก่งไปด้วยผมเก่งไว้สองตัวเลยนะฮะอ่า ถ้าเจตนาในตอนแรกเป็นเจตนาทำร้ายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ปกติถ้าทำร้ายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจะผิดอะไรฮะ สองเก้าหกหรือไม่ก็สองเก้าแปดถูกไหมฮะ แล้วแต่ว่าผลมันเกิดสาหัสไหมเพราะเป็นการทำร้ายโดยไตร่ตรองเข้าใจไหมฮะเปิดตัวบทดูไล่ดูก็ได้นะฮะ ถ้าแค่ทำร้ายโดยไตร่ตรองแล้ว ผู้เสียหายเขาได้รับอันตรายแก่กายอย่างเดียวเนี่ยไม่ถึงสาหัสเนี่ยผิดสองเก้าหก แต่ถ้ามีผลสาหัสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผิดสองเก้าเจ็ดเอ้ยสองเก้าแปด เพราะเป็นการทำร้ายโดยไตร่ตรอง ตั้งใจจะมาทำร้าย โดยมีการวางแผนมาก่อนแต่พอทำร้ายแล้วเปลี่ยนเป็นเจตนาฆ่า จำไว้ว่า ไม่ใช่เป็นการฆ่าโดยไตร่ตรอง เจ็ดศูนย์สามสี่ทับสองห้าห้าสี่ พฤติการที่จำเลยไปดักรอ แล้วตีผู้เสียหายที่ศีรษะ ดักรอขีดเส้นใต้ไว้เลยเห็นไหมดักรอถ้ามีคำว่าดักรอในข้อสอบ ไตร่ตรองไว้ก่อนแน่ส่วนจะเป็นเจตนาทำร้ายหรือเจตนาฆ่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ๆเข้าเหตุฉกรรจ์ละ อ่าอันนี้เทคนิคในการ เวลาเราดูข้อสอบเห็นไหมทำข้อสอบมีคำว่าดักรอมีคำว่าขับรถเข้าไปในบ้าน พิจารณาว่าขับรถเข้าไปในบ้านอ่ะบุกรุกหรือเปล่าวะ เอ๊ะแต่สิ่งที่ต้องวินิจฉัยต่อมาก็คือบุกรุกยังไงต้องตอบแล้วถ้ามีข้อสอบขับรถเข้าไปในบ้านเดินเข้าไปในบ้าน ต่อให้ผิดบุกรุกหรือไม่ผิดก็เถอะ ต้องตอบประเด็นเรื่องบุกรุกด้วยผิดเพราะอะไรไม่ผิดเพราะอะไร เข้าไปในบ้านแต่เข้าไปทวงหนี้ถือว่าเข้าไปโดยมีเหตุสมควรไหมมีไม่ผิดบุกรุก เข้าใจไหมฮะ ยังไงก็ต้องตอบ ไม่ใช่ว่าไม่ผิดแล้วเราไม่ตอบ เข้าใจไหมฮะเพราะนั่นคือประเด็นซ่อนที่ข้อสอบเขาต้องการถามเรา ตอบด้วยผิดไม่ผิดก็คือตอบไปนะฮะผิดก็บอกบอกว่าผิดเข้าเหตุฉกรรจ์ก็ต้องปรับให้เข้าเหตุฉกรรจ์ อย่าลืมนะครับอ่า ดักรอแล้วไปตีผู้เสียหายที่ศีรษะ เป็นอวัยวะสำคัญจนตกจากรถจักรยาน แล้วใช้อาวุธมีดซึ่งมีอันตรายไล่แทงผู้เสียหายถูกที่ท้องถึงลำไส้ ติดตามต่อไปอีกหกสิบเมตรจนผู้เสียหายนี้ลงเข้าไปในบ่อน้ำจำเลยยังวนเวียน เห็นไหมฮะวนเวียนรอ ทำร้ายผู้เสียหายเป็นเวลาอยู่ถึงครึ่งชั่วโมงคือเดินวนอยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมให้ผู้เสียหายขึ้นจากบ่อน้ำซึ่งรู้อยู่แล้วว่าผู้เสียหายถูกแทงที่สำคัญ นะฮะรอการเดินวนรอไม่ให้ผู้เสียหายขึ้นครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถือว่าเล็งเห็นได้ว่า ผู้เสียหายต้องถึงแก่ความตาย แสดงว่าจำเลยมันเปลี่ยนเจตนาแล้วล่ะทีเนี้ย ตอนแรกตั้งใจมาแค่ทำร้ายถูกไหมครับอ่าแต่มาเปลี่ยนเจตนาภายหลังและการทำร้ายนั้น เป็นการวางแผนมาก่อนคิดที่จะทำมาก่อนจึงเป็นไตร่ตรองแต่เห็นไหมฮะว่าตอนที่มันเดินวนอยู่เนี่ย ขณะที่ผู้เสียหายอยู่ในบ่อแล้วถูกแทงที่ลำไส้ที่ท้องที่ลำโดนลำไส้ด้วยเนี่ย จำเลยมันจึงเล็งเห็นได้ว่าถ้าขืนยังปล่อยต่อไปเนี่ยกูไม่ไปซะมันไม่ได้ไปหาหมอเนี่ย ตายแน่ เข้าใจไหมฮะตายแน่ ซึ่งมันเพิ่งเกิดมาตอนที่ ทำร้ายร่างกายแล้ว เพิ่งมามีเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล หลังจากที่มีการทำร้ายร่างกายแล้ว เพราะฉะนั้น การกระทำของจำเลยจึง เปลี่ยนจากเจตนาทำร้ายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเป็นเจตนาฆ่า แต่เมื่อเคสนี้ผู้เสียหายเขาไม่ตายจำเลยจึงมีความผิดฐานพยายามฆ่าตามสองแปดแปดอนุอ่ะตามสองแปดแปดประกอบแปดสิบ แต่ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองเพราะอะไรครับเพราะเจตนาฆ่ามันเพิ่งเกิดขึ้น ในขณะเกิดเหตุเห็นไหมฮะไม่ได้มีการคิดทบทวนมาก่อนเลย เพียงแต่ในขณะที่เดินวนอยู่รอบปากบ่อนั้นน่ะ เพิ่งมาเกิดความคิด และเพิ่งมาเล็งเห็นได้ว่ามันต้องตาย เข้าใจไหมฮะว่ามันถูกแทงมาก่อนแล้วนี่แล้วโดนที่สำคัญด้วยแต่ถ้าสมมุติ อ่ะ โดนแทงนิดนึงเฉียวนิดนึง ถ้าเอาฎีกาตัวนี้ไปดัดแปลงนะเอาอีกผมชอบเป็นคนที่ชอบคิดฎีกาดัดแปลงให้เพราะข้อสอบโดยส่วนมากแล้วไม่ออกตรงๆหรอกฎีกาอยากจะรู้ว่านักศึกษาแม่นหลักกฎหมายไหมต้องดัดฎีกา อ่า แทงเฉียวฟุบเข้าไปโดนที่แขน ถือเป็นการทำร้ายโดยไตร่ตรองไหมเป็น ถูกไหมฮะ สองเก้าหกเข้าแล้วเพราะเฉียวโดนแผลเป็นแผลแล้ว แต่ตราบใดที่มันวนเวียน เดินวนเวียนอยู่ปากบ่อเนี่ย ครึ่งชั่วโมง ถามว่าจะถือเป็นการเปลี่ยนเจตนาเป็นเจตนาฆ่าได้ไหมไม่ได้ บาดแผลมันโดนแค่แขนถูกไหมฮะ แต่ผิดอะไรครับทีนี้ ลองนึกที่ผิดอะไร นอกจากทำร้ายร่างกายแล้วผิดอะไรต่ออ่า ลองนึกสิครับ อะไรนะฮะ หน่วงเหนี่ยวกักขัง ไม่ยอมให้เขาขึ้นจากบ่อ ถูกไหมฮะเพราะตัวเองถือมีดอยู่เนี่ย หน่วงเหนี่ยวกักขัง อ่า ซึ่งเรื่องนี้จริงๆผิดหน่วงเหนี่ยวกักขังด้วย แต่อัยการท่านไม่ฟ้องมา การหน่วงเหนี่ยวกักขังหมายถึงอะไรเป็นการจำกัดเสรีภาพจำกัดการเคลื่อนไหวร่างกายของผู้เสียหาย เข้าใจไหมฮะเออ ถ้าผู้เสียหายออกจากบ้านไม่ได้ ผิดหน่วงเหนี่ยว แต่ถ้าผู้เสียหายเข้าไปในบ้านไม่ได้ไม่ผิดนะฮะเพราะคุณยังมีสิทธิ์เคลื่อนไหวร่างกายไปที่อื่นได้ แต่นี่เขาออกจากบ้านไม่ได้ เอาง่ายๆแค่แฟนทะเลาะกัน เป็นฎีกาอยู่ในฎีกาสำคัญที่ผมเขียนเอาไว้แต่ผมไม่ได้เอามาลงนี้เอามาลงในชีทนี้เพราะอาจารย์ท่านไม่ได้บรรยายเอกสารชุดนี้เป็นฎีกาตามที่อาจารย์ท่านบรรยายแต่มีฎีกาที่น่าสนใจอยู่แต่มันอยู่ในอีกเล่มหนึ่ง แค่แฟนนะฮะ ผู้ชาย ทะเลาะกับผู้หญิง แล้วเรียกผู้หญิงมาเคลียร์มาคุยกันในบ้าน คุยกันไม่รู้เรื่องผู้ชายไม่ยอมให้ผู้หญิงออกจากบ้านผิดหน่วงเหนี่ยวกักขัง แค่นี้ผิดหน่วงเหนี่ยวกักขัง เพราะเป็นการจำกัดเสรีภาพในการเคลื่อนไหวร่างกายเขาแล้ว นะฮะ เข้าใจไหมฮะอ่า ฎีกาตัวนี้ น่าสนใจ มีด ที่พกมา อย่าลืมประเด็นเรื่องมีด โดยปกติมีดเป็นอาวุธโดยสภาพไหมเราคุยกันไปแล้ว ไม่เป็น แต่เปิดดูตัวบทมาตราหนึ่งอนุห้าเลย นะครับจะเห็นได้เลยว่าหมายความรวมถึงสิ่งซึ่งไม่ใช่อาวุธโดยสภาพแต่มีความมุ่งหมายจะใช้ประทุษร้ายร่างกายให้ถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธก็เป็นอาวุธ ในเมื่อเรื่องนี้จำเลยมันพกมีดมากะจะแทง ถือว่ามันพกพาอาวุธผิดสามเจ็ดหนึ่งด้วย แล้วเราต้องเขียนไปด้วยถ้าให้แต้มดีๆต้องบอกว่ามีดแม้โดยสภาพจะไม่ใช่อาวุธ แต่เมื่อจำเลยมีเจตนาที่จะพกมีดดังกล่าวมาใช้แทงทำร้ายผู้เสียหาย โดยความมุ่งหมายของจำเลยมีดดังกล่าวจึงกลายเป็นอาวุธตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุห้า อ่า และเมื่อเป็นการพกพาไปใน เมืองในทางในที่สาธารณะ จึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดหนึ่งทันทีและที่สำคัญ ท่านจงจำไว้ว่าความผิดฐานพกพาอาวุธเป็นความผิดคนละกรรมกับความผิดที่คุณไปทำเสมอ ในเรื่องนี้ความผิดฐานพกพาอาวุธเป็นความผิดคนละกรรมกับความผิดฐานพยายามฆ่า แน่นอนคนละกรรมแน่ๆจำเอาไว้นะฮะแต่ไม่จำเป็นต้องเขียนในข้อสอบก็ได้เป็นเพียงความรู้ ศาลลงโทษได้หนึ่งร้อยบาทปรับนะครับ รับลดครึ่งหนึ่งปรับเข้าหลวงห้าสิบบาท